ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดนางบำเรอคนใหม่ณตามหนักของท่านอามาตย์หลี่ ฮูหยินใหญ่รีบร้อนเดินทางกลับมาที่ตำหนักของบ้านตระกูลหลี่ย่างรวดเร็ว และไม่แม้แต่จะกังวลกับการหายตัวไปของหลี่เว่ยหยาง นี่เป็นเพราะเมื่อสามวันที่แล้วหลี่เสี่ยวหรันซื้อตัวนางบำเรอคนใหม่กลับมา ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากที่ผ่านมาก็คือครั้งนี้หลี่เสี่ยวหรันไม่ได้ให้ฮูหยินใหญ่รู้ล่วงหน้า นั่นหมายความว่าหลี่เสี่ยวหวันไม่ได้เกรงใจนางเหมือนอย่างที่เคยเป็น เมื่อนึกถึงเรื่องนี้จึงจำได้ว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คุณไสยมนต์ดาม ในครั้งนั้นเขาก็ไม่เคยมาเยี่ยมนางเลยสักครั้ง โดยปกติแล้วฮูหยินใหญ่สามารถทนได้แต่คราวนี้นางไม่สามารถทนได้อีกต่อไป จึงรีบกลับมาตำหนักพร้อมกับหลี่จังเล่อและพบว่าหลี่เสี่ยวหนไม่ได้อยู่บ้าน เพราะออกไปงานเลี้ยงพร้อมกับนางบำเรอคนใหม่ ความโกรธแค้นนี้กลายเป็นความเก็บกดจนถึงจุดที่ต้องกัดฟัน จนเลือดออกบริเวณริมฝีปากโดยที่นางยังคงนอนกระสับกระส่าย ด้วยความทุกข์ทรมานใจตลอดทั้งคืนจนลืมที่จะเอ่ยถามถึงหลี่เว่ยหยาง และเช้าวันรุ่งขึ้นนางยังรู้สึกค้างคาใจ จึงส่งคนไปเรียกตัวหยุนจี้ที่มาอยู่ใหม่ในฐานะนา งบาเรอให้มาพบ ฮูหยินใหญ่ถือถ้วยน้ำชาไว้ในมือและจ้องไปที่หยินเหนียง หยุนที่อยู่ตรงหน้านาง หญิงสาวผู้นี้มีผิวที่ขาวเนียนราวกับหิมะ และใบหน้ารวมทั้งจมูกของนางดูราวกับว่ามันถูกแกะสลักจากหินหยกอย่างตั้งใจ เมื่อมายืนอยู่ตรงหน้าทำให้เห็นว่านางยังเด็กมากและเหมือนดอกไม้บอบบางที่อยู่ท่ามกลางพายุหิมะ แม้ว่าความงามของนางจะสู้บุตรสาวผู้งดงามของนางไม่ได้ก็ตาม แต่หญิงสาวผู้นี้ก็มีความงามที่สามารถทำให้ผู้คนหันไปสนใจที่อื่นได้ยาก นางเดินเข้ามาหาเหมือนสายลมและแสดงความเคารพอย่างอ่อนน้อม เมื่อเห็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของนางฮูหยินใหญ่ก็สูญเสียความคิดของตนเองไปชั่วขณะ ราวกับว่าผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้ว และอีกไม่นานเปลวไฟก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของนางพร้อมกับความคิดที่ว่า นายท่านไม่มีวันลืมผู้หญิงคนนั้น แต่เนื่องจากนางอยู่ในบ้านมานานพอสมควร แม้ว่าจะเกลียดชังหยุนจี้มากเพียงใดแต่ก็ไม่แสดงออก ฮูหยินใหญ่ยิ้มเล็กน้อยขณะที่เดินออกไปและยื่นมือออกไปจับมือของหญิงสาว และมองดูนิ้วของหยุนจี้ที่เหมือนกับต้นหอม มันทั้งเรียวและยาวและฝ่ามือของนางมีความงดงามมาก ฮูหยินใหญ่ยังเอ่ยถามอายุและบ้านของนางว่าอยู่ที่ใด หยุนจีกล่าวว่า บ่าวมีชื่อว่าหยุนเหมยอายุสิบหกปีเป็นชาวเมืองฉางเจ้า เสียงของนางมีความไพเราะราวกับนกขมิ้น และฟันนางเรียงอย่างงดงามเหมือนหยกเนื้อดี มันทำให้ฮูหยินใหญ่รู้สึกโกรธและเกลียดหญิงสาวผู้นี้มากขึ้น นี่คือใบหน้าที่ช่างน่าความสงสารไม่น่าแปลกใจเลย แม้ว่าหลี่เสี่ยวหรันจะมีนางบามเรอใหม่นับไม่ถ้วนแต่เขาก็ยังพานางเข้ามา หยุนจะไม่กล้ามองไปที่การจ้องมองของฮูหยินใหญ่เพราะถึงแม้ว่านายหญิงของบ้านผู้นี้จะมีรอยยิ้ม แต่สายตาของนางนั้นช่างลึกล้ำและรู้สึกราวกับว่านายหญิงผู้นี้ต้องการจะฉีกร่างของนางออกเป็นชิ้น หาหะ โอ้ ฮูหยินใหญ่ตระหนักว่าหญิงสาวตรงหน้าทำตัวไม่ถูกจึงเผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและสง่างามมาก เจ้าไม่ต้องกลัวแค่เห็นว่าเจ้างดงามมากเพียงใด ข้าก็มีความสุขแทนนายท่านแล้ว นางจ้องมองเล็กน้อยและกล่าวว่า ชื่อจี้เอ๋อนั้นเรียกยากเกินไป ข้าจะตั้งชื่อใหม่ให้เจ้าจะได้เรียกง่ายขึ้นว่า ชื่อหยุนหลัวดีหรือไม่มันแสดงให้เห็นว่าเจ้ามีความสง่างามและใจกว้างเจ้าคิดว่าอย่างไรบ้าง หยุนจี้ก้มศีรษะลงขณะที่ริมฝีปากของนางโค้งลง ซึ่งเห็นได้ชัดว่านางไม่มีความสุข ฮูหยินใหญ่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กสาวผู้นี้ดูเหมือนเด็ก แต่จริงๆแล้วนางนั้นดื้อรั้นมากจึงรู้สึกรำคาญใจเล็กน้อย แต่ไม่รู้ว่าเหตุใดหลังจากถูกเปลี่ยนชื่อนางจึงรู้สึกหงุดหงิดแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมากนัก ในการจัดการกับผู้หญิงเลวคนนี้มีหลายวิธีสายตาของนายหญิงจึงมองไปรอบๆและเปลี่ยนความคิดของตนเองอย่างน่าประหลาดใจ ข้ามาคิดอีกทีดูเหมือนว่าชื่อนี้จะไม่ดีสักเท่าไหร่ เช่นนั้นเจ้าจงใช้ชื่อหยุนเหมยไปก่อนชั่วคราว และรอจนกว่านายท่านจะว่างแล้วเราจะตั้งชื่อใหม่ให้เจ้า หยุนจีโค้งคำนับอีกครั้งและคิดอยู่ในใจว่าฮูหยินใหญ่ช่างสังเกตมาก เพราะนางสามารถรับรู้ได้ว่าตนเองรู้สึกไม่พอใจ ในเวลานี้มีสาวใช้ผู้หนึ่งได้มารายงานการมาถึงของนายท่าน จากนั้นฮูหยินใหญ่จึงเงยหน้าขึ้นช้าๆขณะที่สายตาของนางจ้องมองไปที่หลี่เสี่ยวรันในตอนที่เขาเดินเข้ามา แม้ว่านางจะไม่ต้องการแสดงสีหน้าขมขื่นแต่มันก็อดไม่ได้ คราวนี้เขาไม่ได้ปรึกษากับนางเรื่องที่จะซื้อนางบำเรอคนใหม่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากที่สุดสำหรับนายหญิงผู้นี้หลี่เซียวรันเห็นหยุนจี้และใบหน้าของนางดูเหมือนจะแสดงว่ากำลังถูกข่มเหง สีหน้าของเขาจึงแสดงถึงความไม่พอใจทันที แต่หลังจากนั้นเขาก็นึกถึงความเหมาะสม ดังนั้นจึงกล่าวอย่างใจเย็นว่า เจ้าควรออกไปก่อนข้ามีเรื่องจะหารือกับฮูหยิน และในระหว่างการสนทนาแม่นมหาลินก็เดินเข้ามาอย่างกระทันหันและกระซิบกับ ฮูหยินใหญ่คำสองสามคำคามให้การแสดงออกของฮูหยินใหญ่เปลี่ยนไปและเอ่ยถามว่า จริงหรือ แม่นมหลิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า มันเป็นเรื่องจริง บ่าวได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว ฮูหยินใหญ่ตกตะลึงขณะที่ดวงตาของนางแสดงความสุข ที่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเดิมที่นางต้องการกล่าวอันใดบางอย่างกับหลี่เซียวรันเกี่ยวกับหยุนจี แต่ตอนนี้เมื่อนางได้ยินเรื่องการหายตัวไปของหลี่เว่ยหยางและไม่ได้กลับที่พัก นางจึงรู้สึกมีความสุขมากและตั้งใจที่จะละทิ้งเรื่องของหยุนจี้เอาไว้ก่อน เพื่อหันมาสนใจเรื่องของหลี่เว่ยหยาง หลังจากที่หยุนจี้ถอยออกมาฮูหยินใหญ่ก็แสดงสีหน้าชื่นมื่นราวกับได้รับรางวัลชิ้นใหญ่ แม่นมหลินสั่งให้คนอื่นออกไปก่อนข้ามีเรื่องต้องคุยกับนายท่าน คำกล่าวนั้นช่างเฉียบคมและชัดเจน ขณะที่น้ำเสียงของนางนั้นดูมีความสุขอย่างน่าประหลาด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสิบแปดไม่ต้องการแต่งงานด้วยหลี่เสี่ยวหรันคิดว่าภรรยาหลวงกำลังจะต่อว่าเขา ที่ไม่บอกนางล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องของหยุนจีความรู้สึกกังวลใจจึงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ฮูหยินใหญ่รู้จักหลี่เสี่ยวหรันเป็นอย่างดี แต่ในขณะนี้ใบหน้าของนางนั้นไร้ความรู้สึก ขณะที่ดวงตาของนางเก็บซ่อนความเจ้าเล่ห์ที่ไม่สามารถสัมผัสได้ นายท่านข้ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะกล่าวกับท่าน ใบหน้าของหลี่เสี่ยวหันผ่อนคลายและโบกมือเพื่อขอให้คนอื่นถอยห่างออกไปทันที เมื่อคิดถึงการกำจัดหลี่เหวียฮูหยินใหญ่ก็รู้สึกว่ามีเลือดไหลเวียนที่บริเวณลำคอทำให้กลืน น้ำลายลงคอได้อย่างยากลำบาก นางเดินไปหาเขาและเงยหน้าขึ้นขณะที่ใบหน้าของนางเผยให้เห็นถึงความวิตกกังวลในใจ สถานการณ์นี้เป็นความรับผิดชอบของข้าเช่นกัน สิ่งนี้ทำให้ข้ารู้สึกผิดมาก แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วข้าจึงจำเป็นต้องบอกความจริงกับท่าน เสียงของนางแผ่วเบาโดยแต่ละคำกล่าวมีความเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งหลี่เสี่ยวรันขมวดคิ้ว อย่าอ้อมค้อมรีบกล่าวมา ฮูหยินใหญ่รู้สึกมีความสุขจนแทบจะกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ แต่ใบหน้าของนางกลับแสดงความลังเลใจที่จะกล่าวออกมา เมื่อวานพวกเราไปที่พระตำหนักขององค์หญิงหญิงหนิงเพื่อร่วมงานเลี้ยง แต่ทันใดนั้นก็มีคนมาแจ้งว่ามีแขกมารอพบท่านแม่ ท่านจึงรีบกลับทันทีบังเอิญว่าตอนนั้นข้าก็รู้สึกไม่ค่อยสบายจึงกลับมาพร้อมกัน เนื่องจากเราทุกคนต้องกลับมาและเป็นการยากที่จะชี้แจงเรื่องนี้กับองค์หญิง เราจึงปล่อยให้หลี่เว่ยหยางและหมินเพื่ออยู่ร่วมงานเลี้ยงต่อ ในความเป็นจริงท่านแม่คิดว่าเว่ยหยางกับหมินเต๋อคงจะกลับมาเองได้ ดังนั้นท่านจึงมิได้ใส่ใจมากนักหลังจากนั้นหลี่เซียวรันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติขณะที่ฮูหยินใหญ่แสดงสีหน้าที่รู้สึกผิด หลังจากกลับมาแล้วข้าก็รู้สึกปวดหัวมากจึงนอนพักผ่อน ซึ่งข้าคิดว่าหลี่เว่ยหยางและหมินเต๋อคงจะกลับมาด้วยตัวเองได้ ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้มีคนมาแจ้งข้าว่ามีคนพบรถม้าของตระกูลหลี่เราอยู่บนถนน จากนี้มีทหารผู้คุมของเราอยู่ด้านข้างและคนเหล่านี้ทั้งหมดก็ตายไปแล้ว ส่วนที่แย่ไปกว่านั้นคือหลี่เว่ยหยางและหมินเต๋อหายตัวไป คนในรถม้าถูกทำร้ายหลี่เซียวรันรู้สึกได้ถึงสายน้ำแข็งที่เจาะเข้าไปในสมองของตนเอง และรูขุมขนทั้งหมดก็กระชับขึ้น ร่างกายของเขาไม่เคลื่อนไหวขณะที่ริมฝีปากนั้นแข็งเหมือนท่อนไม้ และไม่สามารถส่งเสียงใดๆได้เป็นเพราะเขากลัวมากที่สุดว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว และยังกังวลว่าเรื่องนี้จะมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ผู้ใดกันที่มันกล้าทำเช่นนี้ หลังจากนั้นเขาก็โกรธมากเหมือนหมาป่าที่โหดเหี้ยมขณะที่จ้องมองฮูหยินใหญ่ เขาขบฟันและความโกรธยังคงปรากฏออกมาโดยบีบคำกล่าวสองสามคำผ่านฟันออกมา ผู้ใดกล้าแตะต้องรถม้าของครอบครัวเรา ฮูหยินใหญ่ไม่เคยเห็นท่าทางที่กล้าแสดงออกเช่นนี้จากหลี่เซียวรันมาก่อนเลย จึงรู้สึกประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวว่า ใช่ คนเหล่านี้ช่างกล้าหาญมากไม่เพียงแต่จะทำร้ายทหารที่อารักขารถม้าเท่านั้น แต่พวกเขายังจับหลี่เว่ยหยางและหมิ่นเต๋อไปด้วย สิ่งที่เรากลัวตอนนี้ เจ้าหมายถึงอะไร หลี่เซียวหรันคำรามจนดวงตาของเขาแทบจะพ่นเปลวไฟออกมาได้ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนกล้าแตะต้องรถม้าของตระกูลหลี่แห่งเมืองหลวง และยังลักพาตัวบุตรสาวของเขาไปอีก แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งต่อหลี่เว่ยหยาง แต่เขารู้สึกว่าสิ่งนี้มาละเมิดอำนาจและศักดิ์ศรีของตนเอง ส่งคนออกไปตามหาพวกเขารีบส่งคนไปพาเว่ยหยางและหมินเพื่อกลับมาเดี๋ยวนี้ ฮูหยินสาวมาลาจากโลกนี้ไปได้ไม่นาน และตอนนี้พวกเขากำลังจะสูญเสียบุตรบุญธรรมของนางไปอีกคน หากผู้อื่นล่วงรู้เรื่องนี้ผู้คนทั้งหลายอาจคิดว่าเขามีความโลภในทรัพย์สินของครอบครัวน้องสาม ดังนั้นพวกเขาต้องหาตัวหมินเพื่อให้พบ ทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดมิใช่สิ่งนี้ตอนนี้พวกเขาหายไปหนึ่งคืนแล้ว ฮูหยินใหญ่เผชิญหน้ากับการจ้องมองของเขาอย่างไม่เกรงกลัว ขณะที่แสงเหมือนเข็มโผล่ออกมาจากดวงตาของนาง ข้ากลัวว่าหลี่เว่ยหยางจะเสียพรหมจรรย์ของนางไปแล้ว หลี่เซียวหวันถูกแทงด้วยดวงตาที่เหมือนเข็มเหล่านั้นซึ่งทำให้เขารู้สึกตกใจมาก ครู่หนึ่งเขาแค่ยืนนิ่งกล้ามโดยกล้ามเนื้อบนใบหน้าเริ่มขยับอย่างรุนแรงราวกับว่ามันถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ฮูหยินใหญ่สังเกตเห็นว่าเส้นเลือดสีน้ำเงินบนใบหน้าของหลี่เซียวหรันกำลังจะระเบิดและดิ้นรนเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้า จากนั้นความโกรธที่มหึมาก็ค่อยๆฉายออกมาจากดวงตาของเขา ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาโกรธมากเพียงใดขณะที่ใบหน้าของภรรยาหลวงผู้นี้ดูไม่สบายใจมากขึ้น ท่านพี่หากเรานำตัวเว่ยหยางกลับมา ชื่อเสียงและเกียรติยศของตระกูลหลี่จะต้องมลายหายไปจนหมดสิ้น บุตรสาวของขุนนางใหญ่ผู้หนึ่งหายตัวไปในชั่วข้ามคืนหลี่เซียวหรันอาจไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าตระกูลหลี่จะต้องอับอายขายหน้ามากสักเพียงใด และเพื่อนร่วมงานของเขาจะคิดอย่างไรกับตนเองอีกทั้งจักรพรรดิจะคิดอย่างไรกับเขา ทันใดนั้นเขาก็สงบลงขณะที่ใบหน้าของเขาดูเหมือนว่าจะถูกปกคลุมด้วยชั้นของหน้ากากที่มีเลือดเข้ม คำกล่าวของเจ้าหมายความว่าอย่างไร ประโยคนี้สัมผัสความคิดที่เป็นความลับที่สุดของฮูหยินใหญ่ทันที โดยปกติแล้วนางจะรับบทเป็นมารดาที่จิตใจดี และรอจนกว่านายท่านจะคิดถึงผลที่ตามมาของเหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง จากนั้นนางจึงคิดได้ว่าจะต้องทำตัวเป็นคนดีและส่งหลี่เว่ยหยางไปที่วัดเพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นั่น วิธีนี้จะไม่ทำให้หลี่เซียวหรันสงสัยในความตั้งใจของตนเอง และยังสามารถรักษาภาพลักษณ์ของนางต่อหน้าทุกคนได้อีกด้วย แต่คราวนี้นางกลับไม่ได้นิ่งเฉยและเอ่ยขึ้นก่อน เป็นเพราะนางต้องการคว้าโอกาสนี้เพื่อประหารหลี่เว่ยหยาง แม้ว่าฮูหยินใหญ่จะคิดถึงเรื่องนี้แต่ยังคงกลัวว่าหลี่เสี่ยวหนจะรู้สึกสงสัย ทำให้มีร่องรอยของความหวาดกลัวอยู่ในใจของนาง ดังนั้นจึงพยายามปรับอารมณ์ของตนเองทันทีโดยสีหน้านางได้เปลี่ยนไปเป็นโศกเศร้าทันที ท่านพี่ข้ารู้สึกเป็นห่วงเว่ยหยางอย่างแท้จริง นางเป็นเด็กสาวที่ดีมากและยังมิได้มั่นหมายกับผู้ใด ในอนาคตหากผู้อื่นล่วงรู้เรื่องนี้คงมิมีผู้ใดต้องการแต่งงานกับนาง ตอนที่สองร้อยสิบเก้าปีศาจร้าย เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วนางก็เอาผ้าเช็ดหน้าปิดตาราวกับจะแสดงให้เห็นว่าตนเองกำลังกล่าวด้วยความจริงใจหลี่เสี่ยวรันหัวเราะเยาะเย้ยแต่ไม่ได้ยิ้ม โดยปากของเขาอ้าออกบางส่วน แม้ว่าเขาจะคิดว่าฮูหยินใหญ่เสแสร้งแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่นางกล่าวมานั้นถูกต้อง เขาจ้องมองนางอย่างขมขื่นและกล่าวทันทีว่า แล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดี ฮูหยินใหญ่แสร้งทำเป็นประหลาดใจและกล่าวว่า ใช่ ข้าก็รู้สึกกังวลเรื่องนี้มากเช่นกัน ส่งคนไปพาตัวนางกลับมาแล้วเราจะเราจะทำอย่างไรต่อ ข้าแค่ต้องการให้ท่านพี่เตรียมพร้อม ลีเซียววันเกิดอาการตกใจขณะที่ความรู้สึกเย็นเยียบ ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาขณะที่โบกมือและกล่าวเสียงดังว่า พ่อบ้านรีบสั่งการลงไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นทันทีและพวกเขาได้จากไปอย่างรวดเร็ว หลี่เซียวหรันนั่งลงและดื่มชาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจและถอนหายใจ หากนางไม่รอดชีวิตกลับบ้านมาคงเป็นปัญหาใหญ่ ฮูหยินใหญ่ยิ้มเล็กน้อยแล้วรีบซ่อนรอยยิ้มของตนเองเอาไว้และเดินมาเพื่อกล่าวว่า ท่านพี่ไม่ต้องกังวลหลี่เว่ยหยางอาจกลับมาบ้านได้หลี่เสี่ยวหนไม่รู้จะกล่าวอะไรในขณะที่เขานั่งเหม่ออยู่ครู่หนึ่ง และเมื่อกำลังครุ่นคิดถึงมาตรการรับมือก็มีคนเข้ามารายงาน คุณหนูสามกลับมาแล้วหลี่เสี่ยวหรันเฝ้าดูหลี่เว่ยหยางที่ก้างเดินเข้ามาหาอย่างเชื่องช้าด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ก่อนที่หลี่เว่ยหยางจะเข้ามานางแต่งตัวอย่างเรียบร้อย และใช้ดอกชบาที่เก็บมาจากสวนสอดของตนเอง หญิงสาวใช้ดินสอเขียนคิ้วเพื่อวาดคิ้วของนางเบาๆด้วยสีที่อ่อนและเข้ากับสีผิวมากจนยากที่จะมองเห็น นอกจากนี้ยังมีแป้งบางๆ บนใบหน้าของหญิงสาวพร้อมด้วยสีแดงที่กระจายอยู่ทั่วแก้มและริมฝีปากของนาง เห็นได้ชัดว่านางแต่งหน้าแต่ก็ดูเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งมันทำให้ดูแล้วรู้สึกสดชื่นและเป็นธรรมชาติ เพราะหากวันนี้นางไม่แต่งหน้ามันก็จะไม่สามารถปกปิดร่องรอยของความเหนื่อยล้า ที่เกิดจากการอดหลับอดนอนมาตลอดทั้งคืนได้ อย่างไรก็ตามในสายตาของคนอื่นๆต่างก็รู้ดีว่าหลี่เว่ยหยางไม่เคยแต่งหน้า เพราะใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความอ่อนเยาว์ที่มีชีวิตชีวา และทั่วร่างกายของนางไม่มีจุดหนึ่งจุดใดที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งมันเป็นเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในตอนเช้าทำให้มีชีวิตชีวาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลีเซียววันสังเกตเห็นอย่างชัดเจนว่าหลี่เว่ยหยางมีปุ่นสีเงินปักอยู่ที่ผมของนาง โดยปกติเขาจะไม่สังเกตเห็นแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดวันนี้เขาจึงสังเกตเห็นมัน สิ่งนี้ทำจากเงินที่บริสุทธิ์ที่สุด โดยตรงกลางของปืนถูกตัดให้กลวงทำให้มีรูปร่างเหมือนดอกไม้ที่เป็นของจริง บนนั้นเป็นดอกไม้สีเงินและดอกตูมที่เป็นรูปหัวใจของดอกไม้ ถูกประดับด้วยอัญมณีหลากสีที่เปล่งแสงเจ็ดสีเมื่อถูกส่องกระทบโดยแสงแดด เมื่อปักอยู่บนศีรษะทำให้รู้สึกราวกับว่ามันกำลังลุกเป็นไฟและเพิ่มความงดงามให้กับหลี่เว่ยหยาง เว่ยหยางเจ้ากลับมาแล้วหรือ ฮูหยินใหญ่ทักทายนางอย่างกระตือรือร้น แต่แววตาที่ชั่วร้ายปรากฏอยู่ในดวงตาของแม่เลี้ยงใจร้ายผู้นี้ หลี่เว่ยหยางสังเกตเห็นแต่แกล้งทำเหมือนว่ารู้สึกหวั่นไหวและรีบตอบว่า ท่านแม่เว่ยหยางทำให้ท่านต้องเป็นห่วง โอ้เว่ยหยางไม่เพียงแต่ข้าจะรู้สึกกังวลเท่านั้นแต่กำลังจะตายด้วยความกลัวกลัวว่าเจ้าจะตกอยู่ในอันตราย ปากของฮูหยินใหญ่แสดงให้เห็นร่องรอยของความเป็นห่วง และพิษสงจากดวงตาของนางก็ค่อยๆจางหายไป หากหลี่เว่ยหยางมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ได้รับอันตราย ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอับอายเพราะไปค้างคืนที่อื่น หลี่เว่ยหยางสะดุ้งและขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้วยความฉลาดของนางจึงสัมผัสได้ถึงความหมายโดยในจากคำกล่าวของหญิงผู้นี้ แต่นางก็ยังคงทำท่าไร้เดียงสาและกล่าวโดยไม่มีการป้องกันใดๆว่า ท่านแม่ดีต่อข้ามาก เว่ยหยางเองก็คิดถึงท่านมากจนรู้สึกนอนไม่หลับ เดิมที่คิดว่าเด็กสาวจะตกใจแต่คิดไม่ถึงว่านางจะไม่เปิดเผยร่องรอยใดๆให้เห็นเลย ฮูหยินใหญ่กัดฟันของตนเองและหัวเราะเยาะ สาวใช้กล่าวว่าทหารองครักษ์ทุกคนที่อยู่กับเจ้าเสียชีวิตและเจ้าถูกจับตัวไป มาให้แม่ดูสิว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า ท่านแม่เว่ยหยางมิได้รับบาดเจ็บ ดูสิ หลังจากที่กล่าวจบนางก็หันกลับมาและกล่าวกับหลี่เซียวรันอย่างอารมณ์ดีว่า ท่านพ่อเว่ยหยางต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านเป็นห่วง ฮูหยินใหญ่คิดว่าเด็กสาวแสร้งทามเป็นสงบสติอารมณ์ ดังนั้นจึงยังคงคาดคั้นนางต่อไปอย่างเย็นชา เว่ยหยางหากเจ้ามีความคับข้องใจก็อย่าเก็บกดมันเอาไว้กับตัวเอง บอกแม่มาแม่จะต้องจัดการให้เจ้าอย่างแน่นอน ข้องใจหรือ หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างเย็นชาขณะที่จ้องมองไปยังใบหน้าที่น่ารังเกียจของฮูหยินใหญ่ และรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะกล่าวกับผู้หญิงที่เหมือนสัตว์ร้ายผู้นี้อีกแล้ว จึงกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่า ความกังวลของท่านแม่มิมีมูลความจริงเลย เว่ยหยางมิได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ฮูหยินใหญ่มองเข้าไปในดวงตาของลูกเลี้ยงและต้องการที่จะโจมตีต่อไป แต่นางตระหนักได้ว่าดวงตาของหญิงสาวกำลังจ้องมองมาที่ตนเองอย่างเย็นชา มันรู้สึกเหมือนความหนาวเย็นที่มองไม่เห็น ราวกับว่าเป็นรูปปั้นที่ถูกบูชาในวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำให้คนผู้หนึ่งเกิดความรู้สึกหวาดกลัวได้ ตอนที่สองร้อยยี่สิบ โชคดีมาก ทันใดนั้นหลี่เว่ยหยางก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดีออกมา ทำให้ฮูหยินใหญ่รู้สึกว่าเสียงหัวเราะของเด็กสาว เหมือนน้ำเย็นไหลเข้าสู่หัวใจของตนเองอย่างกระทันหัน ผู้เป็นบิดาไม่ต้องการได้ยินหูยินใหญ่กล่าวคำเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และต้องการรู้รายละเอียดของเรื่องนี้เพื่อที่เขาจะได้เตรียมการที่เหมาะสมที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่โจรลักพาตัวจะปล่อยตัวนางกลับมาเอง หลี่เสี่ยวหรันจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เว่ยหยางเจ้ามีเป็นไรจริงๆหรือ และเจ้ากลับมาได้อย่างไร หลี่เว่ยหยางเข้าใจถึงความหมายของหลี่เสี่ยวหนดี แต่นางไม่ได้ตอบกลับในทันทีหญิงสาวทำเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อย และทำราวกับว่านางกำลังคิดอะไรบางอย่าง โอ้ ใช่แล้วท่านพ่อ วันนี้ท่านอย่าลืมเตรียมของขวัญเอาไว้ด้วย เพื่อขอบคุณองค์ชายเจ็ดและองค์หญิงหยงหนึ่งในนามของเว่ยหยาง เพราะหากมิได้รับความช่วยเหลือจากทั้งสองพระองค์ เว่ยหยางก็คงมิสามารถถูกรับมาได้ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วการแสดงออกของฮูหยินใหญ่ก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่หลี่เซียวหรันลุกขึ้นทันทีด้วยใบหน้าของเขาเผยให้เห็นความประหลาดใจ เจ้ากล่าวอะไร หลี่เว่ยหยางเลิกคิ้วและกล่าวอย่างไร้เดียงสาว่า ท่านพ่อห้ามลืมเป็นอันขาด ไอ้หยาดูสิ ข้ามัวแต่คุยกับท่านแม่จนลืมเรื่องสำคัญไปเสียสนิท เมื่อวานนี้เราทราบว่าคนกลุ่มนี้ที่มาปล้นรถม้าของเรามาจากที่ใด ทหารองครักษ์พยายามปกป้องหมินเตอร์และข้าอย่างหมดหวังเพราะพวกเขามีจำนวนมากกว่า แต่ทันใดนั้นเองชายเจ็ดได้ผ่านมาพบโดยบังเอิญและยื่นมือเข้ามาช่วยเราเขาเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริง หลังจากขับไล่ให้คนร้ายล่าถอยไปแล้ว องค์ชายเจ็ดเห็นว่าหมิงเต๋อได้รับบาดเจ็บ เขาจึงส่งเรากลับไปที่พระตำหนักขององค์หญิงหยงหนึ่งเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ โดยองค์หญิงทรงอนุญาตให้เราพักค้างคืนและส่งหมอหลวงมารักษาอาการบาดเจ็บของหมิงเต๋อ ข้าโชคดีที่ได้พบผู้ที่มีน้ำพระทัยเมตตาเหมือนดั่งเช่นทั้งสองพระองค์ หากมิใช่เพราะความช่วยเหลือนี้เว่ยหยางก็คงจะมิสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่เสี่ยวหวันก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก องค์ชายเจ็ดช่วยเจ้าเอาไว้หรือ และเว่ยหยางพยักหน้า และองค์หญิงหญิงหนิงพาเจ้าเข้าไปพักในตำหนักหรือ หลี่เว่ยหยางยังคงพยักหน้า ทั้งหมดนี้เป็นความจริงหรือ หลี่เว่ยหยางยิ้มกว้างและกล่าวว่า ท่านพ่อสามารถตรวจสอบได้ว่าข้ากลับบ้านมาโดยนั่งรถม้าของหญิงหญิงหนิง เมื่อกล่าวเช่นนี้และนางก็ยิ้มอย่างอ่อนหวานให้ฮูหยินใหญ่ โชคดีที่ข้ารอดมาได้ หากข้าถูกโจรจับจริงๆเว่ยหยางจะกล้ากลับมาได้อย่างไร ข้าคงจะต้องจบชีวิตลงเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของตนเอง ท่านแม่ข้ากลับมาบ้านแล้วและปลอดภัยดีเหตุใดท่านจึงดูมิมีความสุขเลย ไม่ เป็นไปไม่ได้ เจ้าต้องโกหกแน่ จะเป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าหายไปทั้งคืนแต่ไม่มีอันใดเกิดขึ้น ฮูหยินใหญ่กล่าวว่าอย่างเสียอาการ ผู้คนมักกล่าวว่ายิ่งมีความหวังมากเท่าไหร่ความผิดหวังก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ตอนแรกฮูหยินใหญ่คิดว่านางสามารถใช้โอกาสนี้ในการกำจัดละเว่ยหยางได้อย่างสมบูรณ์ แต่นางไม่คิดว่าหญิงสาวจะยังคงสามารถกลับได้โดยไม่ได้รับอันตรายใด หาหะ นางช่างโชคดีเสียเหลือเกินซึ่งคนธรรมดาทั่วไปคงจะยอมรับมันได้ยาก ใบหน้าของหลี่เซียวหรันเปลี่ยนสีทันที เจ้ากำลังกล่าวอันใด หุบปาก ฮูหยินใหญ่ตกตะลึงจนอ้าปากค้างขณะที่สีหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด และตระหนักว่าตนเองได้สูญเสียภาพพจน์ที่พยายามรักษามานานไปเสียแล้ว ตอนแรกหลี่เสี่ยวรันรู้สึกกังวลใจจึงตะโกนเสียงดังด้วยความโกรธเคือง แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว องค์ชายเจ็ดช่วยชีวิตหลี่เว่ยหยางและยังได้พักค้างคืนอยู่ในพระตำหนักขององค์หญิง ซึ่งผลกระทบของข่าวทั้งสองนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าข่าวการหายตัวไปของหลี่เว่ยหยางมากนัก แต่เขายังคงมีข้อสงสัยเพราะทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป ทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือไม่ และเว่ยหยางดูเหมือนจะรู้ว่าเขากำลังคิดอันใดอยู่จึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า อ้อ องค์หญิงกล่าวว่าเป็นเพราะงานเลี้ยงข้าจึงต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวเช่นนี้ พระนางจึงมอบปิ่นปักผมสีเงินนี้เพื่อปลอบใจข้าโดยเฉพาะ เมื่อกล่าวเช่นนี้และนางก็ชี้นิ้วไปที่ปิ่นปักผมสีเงินอันทรงคุณค่านั้น และครั้งนี้หลี่เสี่ยวหรันถอนหายใจยาวอย่างโล่งงอก เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องจริง มันน่าประหลาดใจมาก หลังจากนั้นเขาก็จ้องไปที่ฮูหยินใหญ่ ฮูหยินใหญ่รู้สึกประหลาดใจและความขุ่นเคืองในแววตาได้จางหายไปขณะที่ยิ้มอย่างสดใส เว่ยหยางเจ้าโชคดีจริงๆ โชคดีมาก หลี่เสี่ยวหรันยังคงยิ้มและกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า เว่ยหยางเห็นหรือไม่ว่าท่านแม่ของเจ้ามีความสุขมาก ฮูหยินใหญ่ต้องผิดหวังมากที่ครั้งนี้ไม่ได้เห็นความอัปยศและความสูญเสียของเว่ยหยาง หัวใจของนางมีพิษเหมือนร้ายนางไร้กาจมาก ใช่แล้วเว่ยหยาง แม่มีความสุขมากเกินไปจนทาอะไรไม่ถูกยกโทษให้ข้าด้วย ราวกับว่าฝ่ายถูกยัดเข้าไปในคอของฮูหยินใหญ่ เพราะคำกล่าวของนางดูไม่เป็นธรรมชาติเอาเสียเลย ท่านแม่ท่านไม่ต้องตื่นตระหนกจนมากเกินไป นี่เป็นโชคดีที่สวรรค์ทรงประทานให้กับข้าจึงมีผู้ใดสามารถทำร้ายข้าได้ แม้ว่าหลี่เว่ยหยางจะกล่าวอย่างสุภาพแต่คำกล่าวของนางก็ยังมีการประชดประชัน แฝงอยู่อย่างไรก็ตามหลี่เว่ยหยางยิ้มกว้างคิดหรือว่าคนอย่างเว่ยหยางจะรู้ไม่ทัน ดวงตาของหลี่เว่ยหยางมืดมนราวกับน้ำในบ่อขณะที่มองไปยังฮูหยินใหญ่ มันเหมือนกับดวงวิญญาณผีร้ายของหุบเขามรณะที่คอยตามหลอกหลอนด้วยเปลวไฟสีน้ำเงิน หลี่เว่ยหยางกล่าวอย่างใจเย็นว่า แน่นอนว่าครั้งนี้ข้าโชคดีที่มีชีวิตรอดกลับมา หากเมื่อคืนนี้องค์ชายเจ็ดมิผ่านมา ข้ากลัวว่าตนเองจะต้องตายในป่าและกลายเป็นอาหารของสุนัขไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ